ครับอันนี้ย้ายเสร็จแล้วครับจากหันหน้าไปอีกทางหนึ่งกลับมาอีกทางหนึ่ง ผมช่วยเขาย้ายเสร็จแล้วแล้วผมก็เขาชวนไปดูทุเรียน เพราะผมรักเสื้อแดงผมก็เลยเป็นคนแบบนี้แหละครับผมใส่เสื้อแดงผมทำอะไรผมก็ทำมีตะเกียงโบราณแล้วก็มี ดูเขาเชิญมาดูทุเรียนครับ พอย้ายศาลเสร็จแล้วผมก็มาดูทุเรียน ครับไหนครับทุเรียน อันนี้เหรอ อันนี้เจ้าของทุเรียนนะครับเป็นแม่บ้านของคนร้อยเอกเครือ
นี่เป็นแม่บ้านค่ะตัวจริงต้องถามเขาค่ะ
ครับ ค่าตัวเขาก็ประมาณเดือนละ20,000กว่าครับค่าปลูกทุเรียน ครับ <laughs> นี่ครับทุเรียนเขารัดยอดแล้วครับนี่ดูเขาออกยอด นี่ครับเขาปลูกมาประมาณกี่เดือนแล้วครับนี่
เดือนกว่า
เดือนกว่า
เดือนกว่าๆนี่ครับถ้ามันรัดยอดแบบนี้ถือว่าเป็นแต่ว่าแกเอาขี้เป็ดขี้ไก่ขี้งัวขี้แมวขี้ชะมดใส่ปนกันเลยครับเป็นปุ๋ย แต่ใช้เข่งแล้วก็
ปลูกหลังมึงอาทิตย์นึงอ่ะ
บังแดด
ต้องมีที่บังแดดบึงอะไร
หลังในช่าง1 อาทิตย์
ครับ แล้วผมก็เดินมาดูว่าเขามาเอาสายยางจะมาฉีดน้ำล้าง แล้วก็มาดูบัวที่เขาเอามาจากบ้านผมมันมีสีม่วง
เอาลุงอยากได้มาเอาตัว
มีสีเขียวขาวแล้วก็มีสีชมพูสามสีนะครับ บัวอันนี้ปลูกเป็นกระถางเอามาจากบ้านผมบ้านผมตายหมดแนวแล้ว ครับนี่ ให้ได้ไปสามสี
เอาขอบคุณขอบใจขอบใจมาก
ครับอันนี้เขาฉีดน้ำล้าง
ตั้งใจ ล่างก่อน
ครับ
เตรียมเดี๋ยววันนั้นลุงหานจะมาเชิญ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ